ทำลาย ผู้คนทางภาคอีสาน ผมก็คนอีสาน และศาสนิกชนที่นับถือหลวงปู่ทั่วประเทศ นะครับ ผมยอมไม่ได้ และอย่างต่อไปนี้นะครับ อยากจะบอกว่าทนายกองทัพธรรมเนี่ยคือทนายอนันต์ชัย
กรณีของหลวงปู่แสงนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนะครับต้องบอกว่ามันนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายแง่หลายมุมแล้วก็จากหลายฝ่ายด้วยกัน พุ่งตรงไปที่หมอปลาแล้วก็ทีมงานที่ไปกันนะครับผมขออนุญาตไม่ เล่าย้อนไปแล้วนะครับหลายคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดนะครับทางด้านทนายอนันต์ชัยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมา action ประกาศเป็นทนายแห่งกองทัพธรรมเลยครับวันนี้นะครับความคืบหน้าล่าสุดตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับนายอนันตชัยชัยเดชทนายความชื่อดังเนี่ยเดินทางไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวกตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเข้ากราบหลวงปู่แสงครับแล้วก็สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบรรดากลุ่มญาติๆโดยทนายอนันต์ชัยแถลงข่าวนะครับภายหลังเข้ากราบหลวงปู่แสงเรียบร้อย ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตนเองเนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้พิพากษาก็แนะนำว่าหากมีโอกาสไปยโสธรเนี่ยต้องไปกราบไหว้หลวงปู่แสงเพราะท่านเนี่ยเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่เนื่องจากด้วยภาระงานที่มากจึงยังไม่ได้มีโอกาสมากราบท่านกระทั่งเกิดเหตุนี้ ได้ดูคลิปการบุกเข้าไปตรวจสอบทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมาก นะครับ ทนายอนันต์ชัยบอกเลยว่าสิ่งที่หลวงปู่ได้รับถือเป็นการทำลายและเหยียดย่ำหัวใจชาวพุทธ และชาวอีสานผมทนไม่ได้ แม้จะไม่เคยกราบไหว้ท่าน และเมื่อตนได้เข้ากราบไหว้ท่านแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นศิษย์หลวงปู่แสงแล้ว ส่วนตัวมองว่ากรณีนี้มันไม่ชอบมาพากล รวมถึงหมอปลาและน้ำฟ้า ก็เป็นลูกศิษย์ของผม ดีครับทนายอนันต์ชัยบอกพฤติกรรมการเข้ามาตรวจสอบหลวงปู่แสงเนี่ยถือว่าไม่เหมาะมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายพูดส่อเสียดถึงแม้จะเป็นลูกศิษย์ของตนเองก็ต้องมีการตักเตือนโดยมีการโทรศัพท์ไปหาทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทีมงานของหมอปลาที่ยอมรับผิดและขอขมากับหลวงปู่ไปแล้ว ทนายอนันต์ชัยบอกอีกนะครับว่าเวลาเขาตำรวจไปตรวจค้นที่ไหนเนี่ยเขายังต้องมีหมายศาลก่อนเลยโดยเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไม่มีอำนาจแต่ต้องขออำนาจศาลในการตรวจค้น แต่หมอปลาเนี่ยเป็นใครคุณใช้หน้าที่อะไรในการบุกรุกเข้าไปในวัดแล้วไปจับสึกพระมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ และการกระทำแบบนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมจะทำเรื่องถึงสำนักพระพุทธเรื่องที่หมอปลาเข้ามาดำเนินการในลักษณะนี้ นี่ ทนายอนันต์ชัยบอกนะครับ พร้อมกับประกาศด้วยครับทนายบอกว่า จากนี้เนี่ยถ้ากลุ่มบุคคลใดบุกเข้าไปในวัดและมีลักษณะการเข้าไปจับผิดพระเนี่ยให้แจ้งความดำเนินคดีฐานบุกรุกได้ทันทีหรือถ้าเข้าไปแล้วมีก่อเหตุในลักษณะล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนที่หลวงปู่แสงโดนเนี่ย เอาผิดฐานบังคับข่มขืนใจผู้อื่นได้โดยพฤติกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นพฤติกรรมของกลุ่มหมอปลาในวันที่เกิดเหตุโดยเฉพาะ หากก่อเหตุแบบนี้ตั้งแต่5คนขึ้นไปเนี่ยทนายอนันต์ชัยบอกนะครับว่าจะมีความผิดฐานซ่องโจรอีกข้อหาหนึ่ง ถ้ามีการดูหมิ่นเจ้าอาวาสดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือว่าดูหมิ่น พระก็ถือเป็นการดูหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาฝากไปถึงทุกวัดในประเทศไทยถ้าหมอปลาหรือว่าทีมงานเนี่ยบุกไปมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยหรือถ้าวัดไหนถูกกระทำแบบนี้แล้วไม่กล้าแจ้งความแจ้งมาที่ผมเลยจะจัดการให้วัดไม่ต้องกลัวนี่ทนายอนันต์ชัยประกาศตัวเลยครับสู้ให้เลย และจากการพูดคุยกับบรรดาญาติของหลวงปู่แสงรวมถึงตัวท่านเองเนี่ยท่านยืนยันว่าจะไม่เอาเรื่องเอาราวกับกลุ่มบุคคลที่มาบุกรุกเพราะท่านมีเมตตาธรรมรวมถึงท่านไม่สามารถจะเป็นผู้เสียหายได้เนื่องจากสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วนเพราะมีอาการป่วยเป็นอัลไซเมอร์ส่วนบุคคลใดจะแจ้งความกล่าวโทษนี้ถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลตนเองไม่ขอก้าวล่วงโดยเฉพาะกลุ่มพระที่รอบข้างท่านในวันนั้นสามารถดำเนินคดีหมิ่นประมาทได้นี่ นะครับและทนายยังบอกว่าถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยไล่จับสึกพระตรวจสอบพระไม่ใช่หน้าที่ของคุณ มีการตั้งคำถามไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าทำอะไรกันอยู่ถึงปล่อยให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำแบบนี้ได้ นี่นะครับซึ่งทางญาติของหลวงปู่แสงเนี่ยยืนยันครับว่าอายุที่แท้จริงของหลวงปู่เนี่ยมีประมาณ105 ปีเนื่องจากว่ามีการแจ้งเกิดล่าช้าโดยเปรียบเทียบจากใบแจ้งเกิดน้องสาวของหลวงปู่เป็นหลักฐานอ้างอิงได้อย่างดีครับนี่ ก็ยืนยันว่ายุติดราม่าต่างๆทนายอนันต์ชัยบอกว่าหลวงปู่ขอไว้ไม่ให้ดำเนินการกับกลุ่มบุคคลนี้ไม่ให้เอาผิดถือว่าให้จบกันไป ทนายอนันต์ชัยก็ยุติบทบาทในทันทีนะครับนี่ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลวงปู่มีเมตตาธรรมสูงนะครับไม่เอาผิดกับบุคคลแก๊งหมอปลาที่ไปเลยแม้แต่คนเดียวนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ